มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดารารุ่นใหญ่โล่งใจแต่งงานรอบที่2ไร้ปัญหาแม่เลี้ยงลูกเลี้ยง เป็นที่ทราบกันดีว่านักแสดงรุ่นใหญ่ธนงศักดิ์สุภการ ได้แต่งงานใหม่กับสาวรุ่นลูกอายุห่างกันเกือบ 20 ปีนะคะ หลังจากที่เคยสูญเสียภรรยาด้วยโรคมะเร็งค่ะ ซึ่งภรรยาใหม่คนนี้ลูกๆ 3 คนไฟเขียวหมด ล่าสุดเลยนะคะ รายการคุยแซบโชว์ธนงศักดิ์ย้อนเล่ากลับไปวันที่ลูกๆได้เจอกับภรรยาคุณติ๊กแฟนใหม่ของพ่อช่วงแรกๆ ยอมรับว่ามีปัญหานิดหน่อย สุดท้ายทั้งสองฝั่งก็ปรับตัวเข้าหากันได้ แต่น้องเปี่ยมลูกสาวคนเล็กก็ติดนิดหน่อย เพราะว่าช่วงนั้นเขาอยู่ม.ปลาย ก็ค่อยๆทำความรู้จักกัน กระทั่งวันที่ขอแต่งงานจนถึงวันแต่งงาน ก็ได้ลูกทั้ง3คนมาช่วยจัดเตรียมงานทุกอย่างให้ ตอกย้ำสัมพันธ์ลูกๆไม่ได้มีปัญหาใดกับแม่เลี้ยงคนนี้เลยค่ะ ดารารุ่นใหญ่โล่งใจ แต่งงานรอบที่2ไร้ปัญหาแม่เลี้ยงลูกเลี้ยง ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ